ช่วงนี้เตรียมพัสดุก่อน เคอรี่ เตรียมเคอรี่ก่อน เตรียมเคอรี่กันหน่อย เตรียมเคอรี่ด้วยกัน
จับ จับ จับคือกูดิ นี่จับเลย จับมึงรวมเลย เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป มันติดแดด
อุ้ย
ตรงๆ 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 ตรงๆ
ยายเก๋หน่อย
อันลูกตุ้มก็ได้ว่าลูกตุ้มมันตั้งลูกตุ้ม
นี่เลย ขึ้นเลย ขึ้นเลย
ใส่
นี่ยังฝาตรงๆ ตรง
ตรงปะ
คิดรอถ่ายวิดีโอเลยนะ
เดี๋ยวมาเถอะ
เดี๋ยวมาอีก เดี๋ยวมาอีก
เอามาอีก
ก็ดูก็ถ่ายวิดีโอดูเลยว่าจะทำยังไง
เออ
ดึงขึ้นยกขึ้น
เอาไปติดจุดนั้นด้วยเด้ จุดดังแรงๆ นะ
ให้มันขึ้นก่อน
กด
ขึ้น เข้าไปยังดีแล้วล่ะ
น้องลงตะเล็ก
พี่โล พี่โลมาดูไว้จุดโคมหน่อยพี่โล
แล้วจุดอันกระโพกก่อนเนี่ยตุ่ม
เดี๋ยวเพิ่งเด้อ คันสิจุดบอกกัน พี่เขาจะจุดเสียงดัง
ถ้าพูดจุดเสียงดังๆ ออกมานะลูกนะ เออ มานั่งกับยายก็ได้
หายายเก๋
มัน
โค้งหนามัน อะไรดัง
คน
แรงๆ นะ เออ มันจะดังแรง
บ่เนาะทำงานนี่
ผ่านบ่ได้ปีนี้ก็บ่ขึ้น บ่ต้องเฮ็ดจักเทื่อเลย
เฮ็ดแหน่
จบข่าวได้บ่ได้ดิ บ่ขึ้น
แล้วสิเฮ็ดหัวเสียให้ดอก
ใส่ดูแล้ว แค่เปิด
เฮ็ดได้เลย
ยายนกนะ
เออ อย่าเฝ้า
ยายนกไม่สวย
ใจเย็น ใจเย็นเนี่ย
ยายนกครีมหมด
บ่แม่นหยังดอก ข้อยเผ็ด
ซื้อครีมให้ยายนกหน่อย
บ่ตายแล้ว
บ่ตายแล้ว
สมาธิ มึงจะเฮ็ดโค้งโค้งอย่างเดียว คุยเลยดิมึง
โอ้ หัวเชี่ยอีก นี่หัวเชี่ย
จะเฮ็ดเรียนเด้ มันสิขึ้นแล้วเด้นั่นน่ะ
มันสูง แล้วก็มันใหญ่
โอ้
จวด
รอดที่เธอที่ปลายฟ้า เอ้า อยู่นั่นเด้ อยู่เดี๋ยวไปแท็กมาเนี่ย
ว่าขึ้นบ่เนาะวะ
เอ้ย เฮ็ดแบบมัน เอ้ย รูปหล่อ
ทะลึ่ง ทะลึ่ง ทะลึ่ง
รูปหล่อไปแต่เฮ็ดขึ้นมา
เอานี่ก่อน โอ้ย นี่กระโปง กระโปง กระโปง
ยกขึ้น อย่ามาไปหลายอันเลย ไปเอง แล้วตั้งแต่นั่นน่ะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวพาไป ไป ไปอีก
เบิ่งให้
ลอง
เออ
กับพันมาเลย
เดี๋ยวกอดเดี๋ยวกอดมาผิดไป
บ่ต้องบ่ต้อง เดี๋ยวกูเอง ใจร้อนไร อ่ะ มึงถือไว้ ไปต่อใส่ลูก ผมตึงขึ้น มึงจูด เออ ผมตึงขึ้นก่อน ค่อยๆ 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 ออก
ไปเอาไปครับ
มึงจะจูดนะ ไป
ไป ไปอยู่
โยกขึ้น โยกขึ้นเลย ขึ้นแล้ว
เออ มันขึ้นของมันอยู่เลย โอ้ เอาถ่ายรูปก่อน
นี่จำยกกู
นี่ไปดูไป
อย่าเฝ้าเรื่องบ่
พี่โล พี่โล
อย่าเฝ้าขึ้นอยู่
อย่าว่า
เล่น อย่าเฝ้า ขึ้นก็ยัง
ถ่ายวิดีโอตรงไหนเนี่ย วิดีโอของแกตรงไหนเนี่ย
โอ้ย
ติดก่อน
เดี๋ยวพอแล้ว พอแล้ว
ติด บ่ต้องเฝ้าเว้ย เฝ้าไปอย่างนู้นนี่
ปิดดูใกล้เลย
บ่ถือดอก
โอเค เดี๋ยวพอแล้ว พอแล้ว
ค่อยจูดใส่
เห็นอยู่ ปล่อยรถ
จูดเป่าเข้าไปใกล้ๆ หอดมันหอดหัว เอาจูดใส่ไปเลย
ได้แล้ว
เดี๋ยวจะเป่า เดี๋ยวจะเป่า เดี๋ยวจะเป่า
อย่าเล่น พอแล้ว เล่นพอแล้ว
เออ จูดใส่แล้วปุ๊บ เป่าเร่งๆ เลยมัน
ให้มันตึงมือก่อน
เดี๋ยว ปล่อย ตึงก่อน
ไปเปล่ายัง
ใหม่วัน
โอ้ย อันตรายเลย
อย่าเพิ่งเป่า อย่าเพิ่งเป่าเข้าไปที่โลก
รู้แล้ว
เล่น อย่า
ปากโค้งนะมึง
ปล่อยมันก่อน
ไม่ใช่ปากเลย
เออ แต่ว่ามันกัน
อย่าเพิ่งเป่าเข้าไปดิ
บ่เป่าแล้ว
ไปสูบลงมองกันปูนพุ่นน่ะ ให้มันควันเขากลับไปยังปล่อย มันตึงมือครับ มันจะขึ้นยังปล่อยเด้อ
ไปได้ดีโลกประจำตัวนี่ มันต้องมีแต่กระโพกผมเนี่ย
ให้มันตึงมือครับ ยังปล่อย
เล่นเบาๆ เล่นเบาๆ แตกก่อน โอ้ย เงา
อย่าเพิ่งเป่าเข้าไป อย่าเป่า อย่าเพิ่งจุด อย่าไปจุด ปล่อยมันติดกับพอ เดี๋ยวกูสิบอกปล่อยมึงยังเป่า เดี๋ยวกูเบิ่งโคมก่อน กูไม่ได้ตึงอยู่
เดี๋ยวโคมมันขึ้นก่อน ปอกแป๊กปอกแป๊กก็บ่ไปว่าดอก แต่ว่าแบบลูกโป่ง
เดี๋ยวไปดูลูก มา พ่อพาไปดู
มาก่อน
ให้พ่อพาไปดูตรงนั้นใกล้ๆ เฮ้ย มันขึ้นไปมันจะแตก
ก็ดูนี่ก็ได้ ดังมาก
กูเอาไปใส่ไฟพุ่นน่ะ
เอาเลย มันบ่ต้องใส่อีกแล้ว
ไปสุบลงหม่อง
เออ มันแพงพอแล้วนี่ เอาไป เอาไปเป่า
ใหม่ก่อน
มันตึงมือไป
มันใหม่ขึ้นบ่ โยกโยก
เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
เล่นมันเป่าลงขึ้น
ให้มันตึงมือก่อน